โอเคครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้จะเป็นการสอบมิดเทอมวันแรกนะทุกคนก็ตรวจสอบความคืบหน้านะครับ ก็ตอนนี้กำลัง ไล่อ่านวิชา แรก <laughs> ซึ่งข้อดีของการทำแบบนี้นะครับ นั่นก็คือว่า ความรู้เราจะยังหลงเหลืออยู่ในหัวแบบเต็มเปี่ยมนะครับ แต่ก็ถ้าสมมุติว่าโจทย์แบบพลิกแพลงมากๆ ก็คิดว่าไม่น่าจะรอดนะทฤษฎีน่าจะไม่ลืมนะครับ แต่อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้แบบไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะครับ วิชาต่างๆในวิศวะนะครับ จริงๆรูปแบบการสอนเนี่ยนะครับ ก็เหมือนๆกันหมดเลยนะครับ ซึ่ง มันยากตรงไหนรู้ไหมครับ มันยากตรงที่ว่าเราจะต้องมาวิเคราะห์แล้วก็มาตีความเองครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราเจอรูปแบบใดก็ตามในโลกเนี่ย มันจะเป็นอะไร มันจะเป็นยังไง อาจารย์จะสอนคล้ายๆแบบเป็น principle เป็นหลักการหลักการหนึ่งเป็นที่เป็นพื้นฐานนะครับ ให้เรานะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะต้องมานั่งวิเคราะห์ต่อ เพราะถ้าเราไม่คิดนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนสอบอะมันคือการที่เราจะใช้เวลาเยอะครับ เราจะ take time เยอะมากในการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เป็นปัญหาหลักๆนะครับ ในการทำข้อสอบวิศวะนะครับ 1 คือทำไม่ได้ <laughs> 2 คือทำไม่ทันนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ ไม่มีปัญหาอื่นแล้วแหละนะครับ คือคะแนนมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเขียนสวยหรูกว่ากันนะครับ มันคือคะแนนมันคือใครทำได้ เท่านั้นแหละครับ ใครมีใจความที่มันถูกต้องก็คือได้คะแนนไปอะไรแบบนี้ครับ เขียนมายาวมาก โอ้โห คุณทุ่มเทมากเลยนะครับ ศูนย์ก็มีนะครับ ก็คือไม่สนใจอ่ะ ถ้าสมมติพร่ำเพ้อมาบางทีไม่ได้คะแนน ได้เวลากินข้าวเช้าแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปหาอะไรกินก่อนนะครับ หิวมากตอนนี้ ก็เรามีสอบนะครับตอนเที่ยง 20 นะครับ เราต้องเข้าไปในห้องนะครับ ห้องซูมเพื่อที่จะแบบว่าทำการโชว์บัตรนิสิตอะไรต่างๆ แบบนี้เนาะ ก็ต้องมีการตั้งกล้องไว้นะครับ ให้อาจารย์ดูว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ ก่อนสอบประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็นี่ครับก็จะเป็นสรุปทั้งหมดนะครับ นี่ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นสรุปที่ผมได้แบบทำการเขียนไว้นะครับ แล้วก็จดเลคเชอร์ด้วยตัวของผมเองนะครับ ตอนที่แบบเราเรียนย้อนหลังไปด้วยแล้วเราก็จดไปด้วยอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบเกิดประสิทธิภาพในการจำสูงสุด อันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำเนาะ โดยเนี่ยครับมันก็จะเป็นสรุปหน้าตาประมาณนี้เนาะ ชึบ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  ถ้าเป็นที่ผมทำเองนะครับ สรุปของผมจะเป็นคล้ายๆแบบ keyword นะครับ แล้วก็จะแบบค่อนข้างเป็น area ที่อ่านได้ง่ายนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าณเวลานี้นะครับ เราแบบว่าอาจจะ แบบมีสติน้อยครับ ดังนั้นการที่เราอ่านอะไรที่แบบโล่งๆ มันอาจจะจำได้เยอะกว่าเนาะ และขั้นตอนการอ่านทวนสรุปนะครับ ก็ผมจะพูดไปด้วยนะครับ แล้วก็อ่านออกเสียงและตาก็ดูไปด้วยนะครับ ผมว่าแบบนี้อ่ะมันเป็นวิธีที่มันทำให้ผมจำได้ดีที่สุดนะครับ ก็เริ่มเลยดีกว่านะครับ expense นะครับจะเท่ากับ cost บวก loss แต่ว่า expense บัญชี รอบงานอะไรแบบนี้ครับ คือเราจะอ่านเป็นแค่ keyword เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเคยเรียนมาแล้วไง ดังนั้นการที่เราอ่าน keyword ปุ๊บ ไอเนื้อหา detail ต่างๆ มันจะปุ๊บขึ้นมาในหัวเฉยๆ เป็นเหมือนการ spark เฉยๆครับ ดังนั้นตอนนี้ผมขอไปอ่านสรุปนะครับ และเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ เราตั้งกล้องแล้วก็เราสอบกันเลยนะครับ ตอนสอบอาจจะอัดให้ดูไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าสอบเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องเตรียมก่อนสอบนะครับ ต้องเตรียมอุปกรณ์ปากกาต่างๆนะครับ แล้วก็เตรียมกระดาษ A4 นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าวิชานี้เนี่ยเขาจะให้ทำในคอมหรือว่าต้องเขียนนะครับ อย่างน้อยก็เตรียมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องคิดเลขนะครับ ที่เราต้องเตรียมไว้เป็นเครื่องคิดเลขอันนี้นะครับ ก็ ใช่ครับ และต่อไปนะครับ ก็จะเป็นบัตรประชาชนนะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่องรางนะครับ เป็นสร้อยข้อมือราศีของผมเองนะครับ ก็แน่นอนครับวันนี้มันต้องเป็นวันของผมอยู่แล้วล่ะนะ และมื้อนี้นะครับ เราก็จะกินอะไรง่าย ๆนะครับ เป็นนมนะ แล้วก็เคฟเค้กนะครับ เป็นการเติมน้ำตาลให้ตัวเองนะครับ ก็
ถ้าไม่มีงั้นผมขอ
ถ้ากินข้าวผมกลัวว่าผมจะง่วง
เริ่มต้นกระบวนการ
ก็เป็น 25 นาที แล้วถ้าสมมติว่าปรินเตอร์เป็น 3แล้วครับ
ทำไม
ตัวนี้ไม่ใช่ ต่อไปอันที่ 3 ก็คือปรินเตอร์เป็นได้เท่านี้ต่อตลับหมึก
ปิด
ตอนนี้
หัสวัตรครับ
ครับผม ครับ
สหัสวัตรครับ ขอบคุณครับสหัสวัตรครับเรียบร้อยครับขอบ
ครับผม ครับ และก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการสอบโดยรวมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตรงกับที่อ่านมานะครับ แต่บางข้อที่ไม่รู้ก็คือเดานะครับ ก็ คิดว่าพอเอาตัวรอดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม